เห็นไหมแต่งตัวไว้ทำอะไรก็แต่งตัวไว้ก่อน ช่วงตั้งต้นบริษัทนี้เนี่ย บริษัทกรุงเทพ IA Lab ซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งเนี่ยมันก็หาเลี้ยง หาเลี้ยง หาเลี้ยง ตอนอาจารย์ไปอยู่เพชรบูรณ์เนี่ย แล้วก็ไปตั้งบริษัทลูกอีกอันคือ Pacific Biotech ก็มีเรื่อง หุ้นส่วนถอนตัวไปเกือบหมดเลย บอกอย่างนี้จะบ้าแล้ว เอาบริษัทไปตั้งเพชรบูรณ์ ไม่เชื่อถือ ก็ถอนหุ้นออกไป การถอนหุ้นก็เป็นเรื่องเลวร้ายในชีวิต เพราะว่าทุนก็หดลง เราก็ต้องหาทุนมาเติม แต่ก็เป็นเรื่องดี มันก็เลยเหลือแต่ครอบครัวอาจารย์ ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครอีกต่อไป ถึงปีไม่ต้องไปนั่งทำอะไรชี้แจงเขาว่าได้ยังไงเสียยังไง แล้วแบ่งปันผลเท่าไหร่ ก็เลยกลายเป็นบริษัทที่เหลือแต่ตัวแล้ว คือทรัพย์สินเงินทองเป็นของเราคนเดียวแล้ว ก็เพราะผู้ถือไม่พอใจ คิดว่าเราจะเอาบริษัทไปโยกไว้ที่เพชรบูรณ์ ทำไม่ดีไม่ร้าย ทำให้ไซฟอนเงินออกจากบริษัทที่กำลังกำไรอะไรเงี้ย เขาคิดมากไป ก็บริษัทนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ทำเงินได้มากกว่ากรุงเทพ IA Lab อีก แล้วก็ไปไกลด้วย เพราะว่าของมันส่งออกนะ อย่างตัวนี้เนี่ย ตัวเอดจากน้ำลายเนี่ย อาจารย์เป็นคนแรกในโลกที่คิดชุดตรวจชุดนี้นะคะ คิดเพราะว่าโดยเวลาเราเรียนเทคนิคการแพทย์หรือความรู้ที่เราสั่งสมเนี่ย เวลาตรวจจากในเลือดเนี่ย มันจะตรวจพบนะคะ แต่ว่าในน้ำลายเนี่ยมันมีแต่ในปริมาณที่เจือจางกว่าในเลือด100เท่า เพราะฉะนั้นเราก็ปรับสูตรตรงนี้ให้มันสามารถที่จะดีเทคได้ในปริมาณที่เจือจางแบบนี้ มันก็จึงเป็นที่มาของชุดตรวจอันนี้ ความจริงหลักวิชาเดิม โน้ตฮาวเดิม อะไรเดิมๆหมด เพียงแต่ว่าคิดนิดเดียวว่าทำยังไงจะปรับสูตรให้มันตรวจได้จางลงไป100เท่า แค่นั้นเอง ก็เป็นคนแรกในโลกแล้วที่คิดอันนี้ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยพอคิดออกมา ก็จะไปจดทะเบียน เพราะตอนนั้นเขาบอกว่าเอดส์เนี่ยต้องขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุข ตอนนั้นเส้นสายก็เยอะแยะไปหมด เสียตังก็เสีย ทั้งไม่เสียตังก็เสียวิ่งอยู่หลายปีก็ไม่สำเร็จ เพราะกฎหมายเขียนบอกว่าตรวจเอดส์ต้องตรวจจากเลือด มันผูกมัดด้วยคำกฎหมายคำนี้ แล้วเขาบอกว่าเขาจะแก้กฎหมายเพื่อคนคนเดียวเนี่ยเขาทำไม่ได้ คนจะหาว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับเรา ความจริงเราก็เสียเขาไปเยอะแล้วแหละ แต่กลัวสังคมจะรู้ ก็ไม่ทำให้ ก็ไม่เกิดการแก้ พอดีตอนนั้นเป็นช่วงปี 39 ต่อปี 40 ซึ่งเป็นช่วงที่ผู้ถือหุ้นถอนตัว ผู้ถือหุ้นเนี่ยไม่พอใจที่เราเอาบริษัทไปตั้งเพชรบูรณ์ ก็ถอนตัว แล้วก็คือไม่ได้ถอนหมดยังเหลือบ้างนะคะ ทำให้เรามีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนกัน เพราะว่าตอนไปเพชรบูรณ์นั้นก็ไปกู้เงินจากต่างประเทศมา ตอนนั้นกู้มา 25 บาท เวลาใช้หนี้ก็ใช้หมดเลยเงินทองที่มี คืนผู้ถือหุ้นก็ไปด้วยอะไรด้วยหมดตัว ตอนนั้นรู้เลยว่าสิ่งที่เศร้าแล้วก็ทำให้เกิดโรคซึมเศร้าที่สุดในชีวิตคือช่วงนั้น เป็นช่วงซึ่งมีเพื่อนอยู่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์บอกว่ามีสถิติคนฆ่าตัวตายมาที่โรงพยาบาลวันละ1ราย บางคนไปฆ่าตัวตายที่โรงแรมม่านรูดก็มีอะไรก็มี เราเนี่ยแสนจะเข้าใจคนพวกนี้ เพราะเราก็อยู่ในภาวะนั้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้สิ่งที่มีกำไรสูงสุด มีกำลังใจสูงสุดคือลูก3คน มันบอกว่าไม่เป็นไร สตังค์อาทิตย์เนี่ยขอครึ่งเดียว แล้วจะประหยัดใช้เอานะฮะ เมื่อก่อนนี้ให้ตังค์ลูกเป็นอาทิตย์ 3 คนเนี่ยให้เขาไปจัดการตัวเอง อาทิตย์ละจำไม่ได้ละเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาเห็นแม่ลำบาก เขาขอครึ่งเดียว พอเรียนพออยู่ได้ พอไปโรงเรียนได้ เนี่ยคือกำลังใจจากลูก ซึ่งไร้เดียงสามากนะ ตอนนั้นเนี่ย ไอ้ความที่มีตรงนี้ ก็ไปคุยกับเพื่อนลูกค้าต่างประเทศว่าเฮ้ยนี่ฉันเป็นหนี้เยอะเลย เพราะว่าค่าเงินบาทลอยตัว แล้วก็มีตัวเนี้ยดันขายไม่ได้อีก ขึ้นทะเบียนไม่ได้อีก ก็คุยไปคุยมาอีกไม่กี่วันก็มีเพื่อนคนหนึ่งอีเมลมาบอกว่าขายไหมอาจจะซื้อโน้ตฮาวอะนะ ขายโน้ตฮาวไหมจะซื้อ ขายดิกำลังเดือดร้อนอยู่กับเราก็ไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหม ก็รีบตอบรับทันที ก็ขายไปได้1ล้านเหรียญสหรัฐนะ 45 ล้านบาท ทีนี้จะบอกพวกเราบอกนักวิจัยว่า เวลานักวิจัยบ้านเราเนี่ย คิดว่าคิดอะไรได้เนี่ย คิดแล้วคิดไม่จบ พอไม่จบก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีไม่ได้ ไปดูเถอะ งานวิจัยบ้านเราเนี่ยมันไม่จบ แต่ที่ดิฉันทำเนี่ยจบ จบหมายความว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีไปเนี่ยเขาผลิตสินค้าได้ แต่นักวิชาการบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะในภาครัฐ ถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วทำต่อไม่ได้ เพราะว่า lab scale กับ manufacturing scale คนละเรื่องกัน ถูกไหมฮะ นี่คือข้อเสียหายของบ้านเราที่ถึงแม้ว่าจะมีงบวิจัยน้อย แต่ก็ น้อยแบบไม่ได้ประโยชน์ น้อยแบบให้เชื่อว่ามีงานวิจัยเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ในประเทศไทยนะ แต่ เอาไปใช้อะไรไม่ได้ ในฐานะของคนที่เคยขายเทคโนโลยี ได้ตังค์เป็นกอบเป็นกำมาเนี่ย ถึงจะบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ใช่แต่ว่าคุยว่าฉันเป็นคนคิด มันจะต้องทำต่อจนสำเร็จขายได้แล้วล็อตต่อล็อตต้องเหมือนกันเด๊ะ ทำยังไงจะให้คุณภาพเหมือนกันเป๊ะ นี่คือต่างหากเล่าที่จะสามารถขายเทคโนโลยีได้นะคะ บ้านเรามีเยอะที่ขายเทคโนโลยีได้ตลอดรอดฝั่ง เช่น อย่างเครื่องส่องกล้องที่เข้าไปผ่าท้องผ่าตัดในกล้องอ่ะ แล้วก็หมอคนไทยคิดแล้วก็ขายโน้ตฮาวให้สตอร์ทไป สตอร์ทนี่เป็นบริษัทเครื่องมือแพทย์นะคะ มีเยอะ แต่คนเหล่านี้ถูกโลกลืม ถูกสังคมไทยลืม ถูกสังคมไทยกีดกัน เพราะว่า มันเก่งนัก เก็บไว้จะเป็นภัย เพราะฉะนั้น การเป็นคนเก่ง การเป็นคนดีก็ไม่ได้อยู่ง่าย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีหลักว่า เราจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตน เราจะต้อง ใช้ความอ่อนของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ อย่าแข็งทื่อ อย่าขี้เบ่ง อย่าอีโก้จัด อย่างเงี้ยอยู่รอดนะคะ คนเก่งจำนวนมาก ทำงานร่วมกับใครไม่ได้ เราเคยได้ยินเยอะคนในสังคมเนี่ยเก่งเก่ง แต่พอไปทำงานด้วยแล้วก็ทำงานด้วยไม่ได้ เพราะมันเก่งคนเดียว เก่งคนเดียวก็ปล่อยให้มันเก่งคนเดียวต่อไปนะฮะ ไม่มีอะไรฝากไว้กับโลกใบนี้นะฮะ ดิฉันมีอะไรฝากไว้กับโลกใบนี้แล้ว คือตัวนี้นะคะ ได้ตังค์ด้วย ได้เกียรติด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ไม่เห็นยากเลย แค่ ตรวจในสิ่งที่เจือจางลง เท่านั้นเอง หลักมีอยู่แค่นี้ ก็มีชุดตรวจไข้หวัดนก แล้วดิฉันก็เป็นคนที่3ในโลกที่คิดตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็อเมริกาคิดก่อน แล้วก็ตามด้วยเกาหลี แล้วก็ตามด้วยดิฉันเองนะคะ ก็ตรวจไข้หวัดนก อันนี้ก็เอาไปสวอปที่ก้นไก่เลย แล้วก็เอามาตรวจดูเลยว่ามีเชื้อไข้หวัดนกหรือไม่ ถ้ามีแล้วค่อยเอาไปทำ PCR อีกรอบนึง เพราะว่า PCR เนี่ยยกไปทำที่เล้าไก่ไม่ได้ แต่ว่าเทสคิทตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ไฟ ไม่ต้องใช้น้ำ ใช้ถุงมือ ใช้คนเลี้ยงไก่ทำก็ได้ ไม่ต้องใช้สัตวแพทย์ก็ได้ อย่างเงี้ย ก็เป็นชุดตรวจที่ง่ายนะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยก็จะหน้าตาแบบเนี้ยตรวจยาเสพติดบ้าง ตรวจ อะไรๆบ้าง เพราะฉะนั้นไปอยู่เพชรบูรณ์มันเสียหายตรงไหน ในเมื่อกล่องนึงเนี่ยราคามันข้าวราคามากกว่าข้าวหนึ่งเกวียน เพราะฉะนั้นจะขนส่ง 26 ตัน 28 ตัน ถนนก็ไม่พังหรอกนะ เพราะฉะนั้น รถตู้คันหนึ่งก็ขนของได้หลายล้านบาท อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็คนขโมยก็ไม่รู้จะขโมยไปทำไม ไม่รู้วิธีใช้อีก ก็ไม่ต้องกลัวขโมย เพราะว่าขนไปเถอะคนก็ไม่รู้ว่าจะไปขายใครอีก เพราะมันก็ไม่ใช่ขายง่ายๆ ใช่ไหม มันก็ ของพวกนี้บางทีมันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกัน โรงงานเนี่ยไม่มีรั้วเลย ไม่สร้างรั้วไม่อะไรทั้งนั้น ก็ เพราะอะไร เพราะเราเอาคนในหมู่บ้านมาทำงาน คนในหมู่บ้านเนี่ยเดิมไปรับจ้างก่อสร้างได้วันละ200กว่าบาทบ้างอะไรบ้าง ตากแดดทั้งวันหน้าเป็นฝ้า พอมาอยู่โรงงานเราเนี่ยอยู่ในห้องสะอาดคลีนรูมนะ อยู่ในห้องแอร์ ใส่เสื้อใส่เครื่องแบบทำงาน หน้างี้ใสใสฝ้าไม่มี ตังก็เหลือ มีทองคนหนึ่งหลายๆบาทใส่ทองมาอวดกัน คนต่างจังหวัด เขาก็จะเอาตังไปซื้อทองมาอวดกัน ก็เป็นความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะ การที่เราเอาโรงงานไปตั้งในชนบทเนี่ย ได้ผลดีเยอะแยะเลยนะฮะ แล้วการไปอยู่ในชนบทเนี่ย สมาธิมันสูง สมาธิสูงเพราะว่าเพิ่งปีที่แล้วเองมีโลตัสไปตั้ง มีโรงหนัง มีสิ่งเย้ายวนใจนิดหน่อยไม่มาก เพราะไม่ค่อยมีที่ให้ใช้เงินอยู่ที่นั่นนะ ข้าราชการไปอยู่ที่นั่นบอกว่าอยู่เนี่ยเก็บตังค์ได้เยอะนะ ก็เป็นตัวอย่างของการเอาเทคโนโลยีเนี่ยไปไว้ในชนบท แล้วคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะ ภาษาอังกฤษดี เพราะว่าใช้ภาษาอังกฤษตลอด เราค้าขายกับต่างประเทศนี่ เราไม่ได้ขายให้โรงพยาบาลลาดกระบัง ไม่ได้ขายให้ศิริราช ขายไปนู่นหลายๆประเทศ เพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ภาษาอังกฤษดี เพราะ ด็อกคิวเมนต์ต่างๆในการผลิตเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษหมดเลย จบป.6 เนี่ยภาษาอังกฤษดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้ประโยชน์หลายสถาน